สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมจะพาเดินทาง ไปภูหลวงเด้อพี่น้องนี่บรรยากาศที่พายุเข้า ฝนตกๆกันแล้วครับ ก็จะเป็นต้องไปนะพี่น้องครับมันเป็นหน้าที่ที่เราต้องเดินทาง ก็ขณะนี้ก็เวลาประมาณ ตีห้ากว่าๆครับเรากำลังจะเดินทางตอนนี้ก็ เพิ่งตื่นขึ้นมาก็ เตรียมตัว ที่จะเดินทางนะครับ ที่จะมุ่งหน้าสู่ภูหลวงนะครับนะ มื้อนี้สิพา
วิจัยทั่วโลกผู้ติดตาม 800,000 กว่าราย พบว่าผู้ที่กินไขมัน PUFA เป็นประจำ
ไป ชมกับบรรยากาศ
จะลดความเสี่ยงโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคความดันโลหิต
น้ำข้างทางเวลาฝนตกนะครับนะภูหลวง จากจังหวัดอุดรไปฮอดภูหลวงนะครับก็ประมาณ100 กว่าโลนะครับพี่น้อง ก็เฮาสิดูว่าบรรยากาศช่วงเวลาที่ฝนตกนะครับ เส้นทางมันสิสวยขนาดใด แต่ว่ากับบรรยากาศก็งามเลยแหละครับเส้นทางจาก หนองบัวลำภูนะครับนะ ไปถึง จังหวัดเลยนี่นะ เป็นเส้นทางที่ ว่าได้เส้นทางงามครับงามสวยงามนั่นแหละครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยล่ะครับนะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มักที่จะขับรถชมบรรยากาศนะครับ ก็ช่วงนี้กำลังจะเข้าสู่ฤดูท่องเที่ยวอีกฤดูกาลหนึ่งนะครับเนื่อมันกำลังจะเข้า หน้าหนาว เขาเอิ้นว่าอย่างไรก็ปลายฟนต้นหนาวเนาะภาษาบ้านเฮาเพิ่นว่า นะครับ ก็ ยามหนาวก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับจังหวัดเลยครับบรรยากาศเพิ่นดี ภูเขาเพิ่นหลายนะครับนะการเดินทางก็ เลาะๆน้ำ สายทางมันก็งามนะครับ มีหมอกให้เบิ่งมีธรรมชาติให้เบิ่งมีภูเขาให้เบิ่งประมาณนี้นะ นี่นะครับนะประเทศไทยเฮา มันก็มีแต่สถานที่สวยๆงามๆนั่นล่ะครับ บ่ว่าสิเป็น อิหยังล่ะ ภาคอีสานเฮานี่นะครับนะภาคอีสานนี่แหละเพราะผมก็คนอีสานเนาะ ก็บรรยากาศดี นะครับ หลายๆบ่งหลายๆบอนที่เฮายังบ่ได้ไปก็ยังอีกหลายครับนะแต่ว่าสำหรับผมแล้วก็เพิ่งเคยมาคือกันนะฮะเมืองเลยคันบ่มาทำงานอยู่เมืองเลยก็คือสิบ่ได้มาภูหลวงดอกครับนะ ก็คิดว่ามันไกลแล้วก็ ชื่อเสียงเพิ่นก็คิดว่าภูหลวงก็เป็นตาย้านเนาะย้านหยังว่าตาย้านช้างย้านสัตว์ป่าจังซี่นะแต่พอเราได้มาสัมผัสอีหลีแล้วมันก็ บ่เป็นตาย้านคือเราคิดดอกว่า ช้างเพิ่นก็อยู่พอเพิ่นนะครับนะเฮามาเป็นนักท่องเที่ยวเฮาก็ คอยระแวดระวังเจ้าของเอานะครับนะ ก็อีกประเด็นนึงก็คือการท่องเที่ยวเฮาก็ต้องควร หวงแหนนะครับนะสถานที่ท่องเที่ยวของเฮานะครับนะ เวลา กินนะครับถุงพลาสติกนะเศษอาหารพวกนี้ก็ทิ้งให้มันเป็นบงเป็นบอนอันนี้แหละครับนะเศษอาหารหรือว่าพวกถุงพลาสติกนี่แหละสิเป็นตัวนำพาสัตว์ป่าให้ออกมา จากป่านะครับนะมาหากินน้ำ อิหยังอ่ะ น้ำบงที่เฮาทิ้งขยะไปนั่นล่ะนะครับนะเพราะว่าสัตว์ป่านี่เพิ่นสิได้กินอีหยังที่ สัมผัสที่ดีกว่าเฮานะครับนะดีกว่ามนุษย์นะครับนะ มันก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เสียนิสัยของสัตว์นะครับนะก็ให้ระวังจุดนี้เอาเวลาเฮาซื้อของมากิน เฮาก็ควรเก็บไว้ทิ้งไว้ในรถเฮานั่นล่ะครับก็ดีที่สุดแล้วครับนะเฮาก็บ่ต้อง อิหยังนะครับนะนี่แหละครับนะ ครับกับบรรยากาศที่เห็นนี่ก็คือช่วงที่เราสิเดินทางไปถึงภูหลวง ครับบรรยากาศอากาศ สวัสดีครับพี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดนนะครับเด้อบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปให้ พี่น้องเฮาเบิ่งครับ มื้อนี้มาภูหลวงครับพี่น้องวันที่บรรยากาศฝนตก นะครับในเดือน กันยา ครับ นี่เวลา2 โมงเลยครับพี่น้องเนี่ย หมอกยังเต็มเลยนะครับภูหลวง จังหวัดเลยครับพี่น้อง ขับรถก็ขับเร็วบ่ได้ครับ นี่คือบรรยากาศ <coughs> เวลา2 โมงเช้า หมอกยังเต็มพื้นที่เลยครับพี่น้องครับ เป็นว่าโอ้ย อากาศดีแฮง เป็นช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาที่ อากาศหนาวๆนี่คือสิ เอ้ยโอ้ก็คักเพื่อนนะครับเนาะ นี่ขนาดเดือนกันยายนนะครับพี่น้องนะ หนทางบนรถ หมอกเต็มเลยครับ ก็มีรถสวนมา ว่าไป การขับรถก็ให้ระมัดระวังเด้อครับผู้ใดเที่ยวถนนเส้น หินกองเด้อครับพี่น้องครับหินกอง ที่จะไปอำเภอภูเรือ ไปเชียงใหม่นะครับนะ ก็ผ่านเส้นนี้ทั้งนั้นแหละครับ เราก็ต้องคอยไปครับพี่น้องหมอกมันลงจัด อันนี้บ่แม่นฝนเด้อพี่น้องเป็นหมอกครับ ก็มีหมอกนำข้างทางนะครับนะมีฝนตกครับช่วงที่มานี่คือช่วง มรสุมเนาะพายุเข้า ก็ฝนตก ก็ผมก็เดินทางมาเส้น เขาเอิ้นหยังเกาะหินกองเนาะหินกองเส้นหินกอง จาก เส้นวังสะพุงขึ้นมา มันอาจจะเป็นเส้นเลี่ยงที่สิมา ที่สิมาภูเรือมาเชียงใหม่ได้นะครับโดยที่เราบ่ต้องผ่าน จังหวัดเลยนะครับ เฮาขึ้นเส้นหินกองก็คือเส้นทางลัดเข้ามาทางเส้นวังสะพุงนะ แล้วก็มาอำเภอ ภูเรือเลยนะครับนะมาภูเรือผ่านบ้านซานตมบ้าน นาซำแซงอย่างพวกนี้นะครับนะก็ลัดเลาะตามหมู่บ้านมาก ก็บรรยากาศหรือว่าถนนก็ดีครับหนทางดีช่วงนี้มันก็ลำบากนิดนึงเพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่ทางหลวงหรือว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดถนนอยู่นะครับ ก็ขับรถก็ให้ระวังเอาครับยิ่งเป็นหน้าฝนนี่เรายิ่งต้องระวัง นะครับขับรถขับลากะ คันฝนตกหรือว่าอาจจะ มองบ่เห็นหรือว่าวิสัยทัศน์ในการมองเห็นไม่ดีเขาก็ควรจะเปิดไฟหน้ารถนะครับ ขับนะครับแล้วก็อย่าประมาท นะครับนะแล้วก็อย่าขับเร็วนะครับนะ ความประมาทก็คือสิ่งที่เราไม่ได้ คาดหมายนะครับนะคือเกิดอุบัติเหตุนะอุบัติเหตุคือสิ่งที่เราไม่ได้คาดหมายที่มันจะเกิดขึ้นนะครับนะเรียกว่าอุบัติเหตุเนาะครับผมครับ โอเคเดี๋ยวพาพี่น้องกันมาเบิ่งกับบรรยากาศกันไปเรื่อยนะครับเนาะว่าเส้นทางกันนี่แหละครับนะก็สวยงามพี่น้องครับว่าบรรยากาศ หมอกฝนตกบรรยากาศ ริมทางนะครับใครอยากมาเที่ยวก็มาได้ครับช่วงนี้ครับ แต่ว่าก็ให้ระมัดระวังนะครับนะในการขับรถขับล่าครับผม โอเคครับเชิญชมบรรยากาศกันเลยเลยครับพี่น้องครับผมครับ